7 ประจัญบาน เตรียมลงจอให้ได้ชมกันแล้วในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ เมื่อวันก่อนเขามีขบวนรถแห่ค่ะเน่ไปเชิญชวนดูความสนุกออกโปรโมทกระจายความสุขให้แฟนๆนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายชลบุรี อุบลราชธานีและนครศรีธรรมราช ซึ่งได้รับความสนใจจากแฟนๆในทุกที่ที่ไปกันเลยค่ะ
และไม่ได้ไปแค่เรื่องเดียว เพราะว่าขบวนรถแห่ของละครเลดี้ทุ่งกระบือบาน ก็บุกไปเชิญชวนแฟนละครนะคะ ไปกันที่พระนครศรีอยุธยา สุราษฎร์ธานี นครราชสีมาค่ะ เชิญชวนทุกท่านมาดูละครมาร่วมสนุกกับคำถามประจำวัน เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่พร้อมกันที่หน้าจอช่อง 7 HD ด้วยค่ะ
พูดถึงซีรีส์ 7 ประจัญบานนะคะ เราพามาทำความรู้จักสายลับ 7 หนุ่มไปแล้วอ่ะคราวนี้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ชายล้วนนะคะคุณผู้ชมค่ะมีสาวๆเหมือนกันเปิดตัวมาแล้วเป็น4สาว4สไตล์นะคะ สวยกันทุกคนเลย ทั้งการ์ตูนนัชชา แจมมี่ปณิชดา มะเหมี่ยวพรชดา แล้วก็น้องอ๋อมปัญชยาค่ะ
สำหรับน้องการ์ตูนค่ะจะรับบทเป็นดวงเนตรเธอคือลูกสาวในพันที่สวยแล้วก็เก่งการต่อสู้มั่นใจในตัวเองแจมมี่รับบทเป็นมุกดานะคะมุกดานี่เขาเป็นคุณหนูไฮโซนะมีหน้ามีตาทางสังคมบอกได้คำเดียวรวยค่ะนี
ค่ะ โอ้โห ร่วยจริงค่ะ
เป็นยังไง สวยจริงนะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะน้องมะเหมี่ยวเนี่ยรับบทเป็นนภาจะเป็นผู้จัดการร้านแห่งหนึ่งที่แอบแฝงเข้ามาสืบเรื่องราวอะไรบางอย่างต้องรอติดตามบทบาทของเธอนะลึกลับเลยล่ะส่วนน้องอ๋อมรับบทขิมเป็นผู้จัดการร้านสปาเธอจะมีความทะมัดทะแมงมากแต่ก็ขี้สงสัยนะซึ่งทั้ง4
ค่ะ
character เนี่ยต้องบอกว่า4คนแตกต่างกันหมด4 character เลยแต่มาพัวพันกับเหล่า7ประจัญบานได้ยังไงรอชมค่ะ
ดวงเนตรนะคะก็จะเป็นลูกพันเอกพานทอง แล้วก็เป็นทหารเป็นคนที่เก่งมาก มั่นใจดุดัน จริงๆต้องสู้กับจ่าดับก็คือพี่เป้เยอะมากๆ เขาก็มั่นใจในตัวของเขาว่าเขาเก่ง เราก็มั่นใจในตัวของเราว่าเราเก่ง ต่างคนก็ต้องต่างว่าเอาดิมาสิมาสิมาสู้กัน
มุกดาก็เป็นลูกคุณหนูไฮโซ เรียกสั้นๆ รวยมาก ก็เป็นคุณหนูที่แบบสู้คน
ก็นภาก็จะเป็นพนักงานระดับผู้จัดการ ป้องกันตัวต่อผู้ชายแล้วกันนะคะ
เป็นคนเก่งคนหนึ่ง
เก่งต่อผู้ชาย
ค่ะก็ฝากตัวละครของมุกดาแล้วก็
นภาค่ะ
ค่ะก็อยากให้ไปติดตามนะคะ อะไรใหม่ๆ
ขิมก็จะเป็นผู้จัดการที่เกี่ยวกับสปาค่ะ มีความสงสัยในแบบที่ทำงานเขามีเรื่องอะไรอาชญากรรมอะไรหรือเปล่า มีความกล้า เก่งมากค่ะ ต้องมาทำภารกิจก็คือเราอ่ะจะเป็นตัวแปรสำคัญเลย ที่จะทำให้เจ็ดประจัญบานรู้เกี่ยวกับข้อมูลความลับที่เขามาหาอะไรเงี้ยค่ะ ต้องจับตาดูขิมไว้ดีๆนะคะ ว่าขิมจะทำอะไรในเรื่องนี้
สี่สาวหลายคนพอทราบ character แล้วแต่อยากจะรู้ว่าเอาแล้วใครคู่ใคร
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ต้องรอติดตามแล้วจะเกี่ยวข้องกับ7ประจัญบานมาพัวพันกันได้อย่างไรรอชมคุณผู้ชมคะตอนแรกพฤหัสที่5กุมภาพันธ์นี้เวลา 1 ทุ่มและอยากจะบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะน้องเนย
ค่ะ
เที่ยงบันเทิงสดนะคะนักแสดงเรื่องนี้จะมาพูดคุยกันในรายการด้วย
รอเจอกับพวกเขาได้เลยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ